ไปรอการรองานบ่ต้องเครียดนะครับ มาลองไกด์เพลงทิ้งไว้นะครับเนาะไกด์เพลงไว้นะฮะจากวินชัยพรเขียนไว้คำร้องทำนองนะชื่อเพลงศีลบ่เสมอกันครับ ฟังไกด์นะครับเนาะบ่ต้องเครียดครับ บุญอ้ายบ่ถึง จึงได้ลาไปไกลห่าง บ่คอยเข้ามาเป็นก้าง เป็นไม้ขวางทางสวรรค์ น้ำตาไหลออกมันบ่งบอกถึงความร้าวราน คนเก่าขาดความสำคัญ คนใหม่นั้นเขาดีทุกอย่าง บุญอ้ายบ่สม ขอก้มหน้าเดินทางเดียว เส้นทางฮักเฮาเหงาเปลี่ยว สับสนสามคนสองทาง เขาเดินเคียงคู่ อีกคนอยู่แดดเดียวลำพัง ชีวิตเรื่องจริงใช่หนัง เรานั่งครองความเหงาใจ ร้องไห้ ร้องไปก็ได้แค่นั้น เมื่อศีลบ่เสมอกัน ฮักเฮานั้นเป็นไปบ่ได้ อ้อยเข้าปากช้าง จะไปง้างเอาคืนยังไง เราต้องปรับรับความเปลี่ยนไป สู้ทำใจเตือนใจของตน บุญอ้ายบ่มี ฮักแพงอีหลีน้องลา สาธุสาธุผู้ข้า ชาติหน้าคันมีอีกหน บุญฮักค้ำคูณ ดึงจองหนุนให้เฮาสองคน ครองคู่อยู่กันนานโดน อย่าให้ต้องทนช้ำอยู่ผู้เดียว ช่วงซ้ำนะครับเนาะซ้ำตรงนี้เด้อมองซ้ำครับ ร้องไห้ ร้องไปก็ได้แค่นั้น เมื่อศีลบ่เสมอกัน ฮักเฮานั้นเป็นไปบ่ได้ อ้อยเข้าปากช้าง จะไปง้างเอาคืนยังไง เราต้องปรับรับความเปลี่ยนไป สู้ทำใจเตือนใจของตน บุญอ้ายบ่มี ฮักแพงอีหลีน้องลา สาธุสาธุผู้ข้า ชาติหน้าคันมีอีกหน บุญฮักค้ำคูณ ดึงจองหนุนให้เฮาสองคน ครองคู่อยู่กันนานโดน อย่าให้ต้องทน ช้ำอยู่ผู้เดียว จบใกล้ครับบ่ต้องการเครียดเนาะ มือมือก็ได้ร้องใกล้ทิมไว้เนาะ จากวินชัยพรครับ ศีลบ่เสมอกันนะครับ แต่งไว้ก็ได้ หากศิลปินนักร้องอยากนำไปถ่ายต่อไปร้องต่อก็ติดต่อมาครับผม